ด้วยความที่ร้านเรามีลูกค้าเยอะนะครับ เมื่อก่อนเนี่ยก็ใช้วิธีจดเอาครับ แต่ว่าพอจดเอาเนี่ยมันก็ช้า แล้วบางทีมันก็ลืม ทุกอย่างมันก็จะวุ่นวายไปหมดครับ แต่ตอนนี้ครับเราได้เจอระบบหนึ่งที่ช่วยเราได้มากเลย คือระบบ EasyDee การใช้ระบบปฏิบัติการพวกนี้ช่วยเนี่ยทำให้ทุกอย่างง่ายขึ้น แล้วก็ไม่สับสน ไม่ตกหล่น ดีกว่ามานั่งจด และการคำนวณต้นทุนต่อเดือนกำไร พวกนี้จะง่ายขึ้นมากเลยครับ สวัสดีครับ ผมเฟียสนะครับ เจ้าของร้านหมี่ปลาน้ำยาปูนะครับ ผมเป็นช่างภาพครับ ทำร้านถ่ายรูปของคุณพ่อ แต่พอมีที่ว่างอยู่เนี่ย บวกกับอยากจะหาอะไรใหม่ๆ เพิ่มเติม ก็เริ่มจากกงผมเนี่ยมาจากไหหลำ สูตรต่างๆนานามาที่คุณพ่อมาถึงผม บวกกับผมเนี่ยแต่งงานกับภรรยาผมที่ชอบในการทำอาหาร แล้วก็มีสูตรในการทำน้ำยาปูที่อร่อยมาก ผมก็เลยเอาสองอย่างนี้มารวมกัน สูตรจากฝั่งแฟนผมกับสูตรทางฝั่งกงผม ออกมาเป็นร้าน หมี่ปลาน้ำยาปูนี่ครับ signature ของเรามีอยู่สามอย่างครับ ก็คือหมี่ปลา ขนมจีนน้ำยาปู แล้วก็เค้กมะพร้าว หมี่ปลาเนี่ยนะครับทำมาจากเส้นปลาผัดกับกุ้งปูปลาหมึก เป็นเมนูที่หายากมาก สูตรเนี่ยมาจากไหหลำ เป็นเส้นปลาแท้ๆเอามาผัด อย่างที่สองคือขนมจีนน้ำยาปู เราใช้ปูก้อนเนื้อกันเชียง รสชาติอร่อยมาก อย่างที่สามคือเค้กมะพร้าว นุ่มละลายในปากเลยครับ ใช้มะพร้าวสดๆ กลิ่นจะหอมๆ จุดเด่นที่ลูกค้าชอบมากๆนะครับ คือรสชาติถึงเครื่องปูของเราเนี่ยใช้ปูก้อนเนื้อกันเชียงเป็นปูม้า เทียบกับร้านอื่นบางทีได้ปูเยอะขนาดนี้เป็นก้อนๆหมดเลย ไม่ใช้ปูเศษเลย บางทีอาจจะมีหลักพัน <laughs> แต่ของเราค่อนข้างค่อนข้างถูก ด้วยความที่ร้านเรามีลูกค้าเยอะนะครับ ปัญหาที่ตามมาอย่างแรกก็เรื่องสต็อก เรื่องการคุมคน เรื่องบัญชี เรื่องการจัดการระบบหน้าร้านนะครับ อย่างเรื่องสต็อกนะครับก็เป็นอีกปัญหาหนึ่ง เช่น ถ้าเป็นระบบเก่าเนี่ยเราก็จะไม่รู้ว่าปูเราใกล้หมดหรือยัง ปูเราเดือนหนึ่งใช้ไปเท่าไหร่ ต้นทุนกำไรเราได้เท่าไหร่ เมื่อก่อนเนี่ยก็ใช้วิธีจดเอาครับ แต่ว่าพอจดเอาเนี่ยมันก็ช้า แล้วบางทีมันก็ลืมวุ่นวายไปหมดครับ แต่ตอนนี้ครับเราได้เจอระบบหนึ่งที่ช่วยเราได้มากเลย คือระบบ EasyDee มันช่วยเราในเรื่องทั้งสต็อก ช่วยบอกว่าสต็อกใกล้หมดหรือยัง ช่วยคำนวณค่าสต็อก ช่วยจัดการหน้าร้าน จังหวะที่ยุ่งๆที่บอกเมื่อกี้นะครับ การใช้ระบบปฏิบัติการพวกนี้ช่วยเนี่ยทำให้ทุกอย่างง่ายขึ้น แล้วก็ไม่สับสน ไม่ตกหล่น ดีกว่ามานั่งจด และการคำนวณต้นทุนต่อเดือนกำไร พวกนี้จะง่ายขึ้นมากเลยครับ และอีกอย่างที่ชอบคือมันสามารถเช็คผ่านมือถือได้ เราสามารถเช็คได้ว่าวันนี้ขายเป็นยังไงบ้าง ยอดอะไรขายดี อะไรขายไม่ดี ผ่านมือถือก็ได้ครับ ไม่จำเป็นต้องอยู่หน้าร้านก็ได้ แล้วก็ฟีเจอร์ที่ชอบอีกหลาย ๆ อย่าง เช่นการ shortcut ทำให้กดสะดวกมาก เวลาจังหวะที่วุ่นวายคนเยอะ ๆ shortcut เนี่ยช่วยให้เร็วได้มากเลยครับสำหรับใครที่ทำธุรกิจร้านอาหารนะครับผม ก็อยากให้ลองระบบปฏิบัติการของ EasyDee นะครับผม ง่ายไม่มีข้อผูกมัด ใช้งานสะดวกรวดเร็ว แล้วก็ราคาสมเหตุสมผลครับผม อ่ายังไงก็ฝากร้านนะครับ หมี่ปลาน้ำยาปูและหมี่ปลาน้ำยาปูคาเฟ่ทั้งสองสาขานะครับ อยู่ที่โชคชัยสี่นะครับ ลองมานั่งทานกันดูครับผม อาหารอร่อยครับผม